ฝืนคนบ่เคยกำกืนมาสิฮู้ว่ามันเจ็บส่ำใด ห้องให้นอนกินน้ำตา เพราะฮู้ว่าเขามีหยังกันมีความสัมพันธ์ แล้วมาบอกว่าบ่มีอิหยัง แต่ความจริงมันเป็นสิ่งว่าตายเพราะสุดท้ายมันก็คือความจริง ทุกสิ่งที่พากันทำลงไปมันให้อภัยบ่ได้อีหลี
มือ
ฟ้าเพิ่นมีตาก็เลยมาเฮ็ดให้เห็น ความจริงที่เป็นในหูในมือนี้
มือเองหน่อย
แอบแซบลอยกินกันมาหลายปีสังหน้าเดินหน้าทน
มือลดลงบ้างอ่าจะค่อยลดลงลง แล้วบางทีก็เอาค่อยเอาขึ้นไปที่หน้าอกตัวเองเจ็บปวดเออ เอาอะไรอีกทีนี้ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ใช่ใช่ใช่โทษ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  เดี๋ยวสักครู่นะครับทุกทุกคนอันนี้เป็นการซ้อมนะครับผมผมไม่ได้เอาจริงนะผมขอบอก
ขยับไม่ใช่ หาแนวตั้งเลยก็ได้
เนียนให้ให้อาจารย์พ่อส่งไปที่ไหน ฮะ ในไลน์มันไม่มีไลน์แล้วเนี่ยตัวนี้มันติดที่นี่เนี่ย เอาในมือถือได้ไหม ใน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 น้องแนนได้ไหมน้องเนยได้ไหม
อย่าหลังกล้องนะ
มันมาจาก
พ่อส่งมาจากในไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อคุยกันไปก่อน
งั้นพ่อมาหนูทำให้ก็ได้ค่ะ
หาเก้าอี้มาตั้งไว้ดิ
ของเนยเหรอ
เน็ตเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะทง ออมส่งของออมให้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 
แค่นี้ไหมพ่อ หรือว่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ่อส่งเข้าไปใน พี่แนนน้องเนยน้องน้อง
ในเฟซพี่เหรอ
ในเพจ เข้ามาใน inbox ที่พ่อส่งให้วังตอนที่ออมตัด teaser
ส่งไปไหน
ส่งมาพี่น้องแนนน้องน้องแนนหรือเนย
ส่งไปวิจิตราเลยไหม
อ่านั่นแหละ
วิจิตาสมบโอเคมา
ไปแล้ว
โอเคครับผมไปวิจิตา เหลือแต่ซิงครับผมทีนี้ซิงครับ เออมือก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเด้อโอเคครับผม สวยครับสวยฮะ ตั้งใจครับผมได้จบแล้วครับผมได้พักครับผม
หลายปีที่ทนรอคอยมันมาถึงแล้ว หลายปีที่แอบมีความสุขบนความทุกข์คนอื่น หลายปีที่ต้องยอมทน กับคำคนก็ต้องทนต้องฝืน คนบ่เคยกำกืนมาสิฮู้ว่ามันเจ็บส่ำใด ห้องให้นอนกินน้ำตาพอหูว่าเขามีหยังกันมีความสัมพันธ์ แล้วมาบอกว่าบ่มีอิหยัง แต่ความจริงมันเป็นสิ่งบ่ตายเพราะสุดท้ายมันก็คือความจริง ทุกสิ่งที่พากันทำลงไปมันให้อภัยบ่ได้อีหลี ฟ้าเพิ่นมีตาก็เลยมาเฮ็ดให้เห็น ความจริงที่เป็นเลยฮู้ในมือนี้ แอบแซบลอยกินกันมาหลายปีสั่งหน้าด้านหน้าทน ห้องให้นอนกินน้ำตา พอหูว่าเขามีหยังกันมีความสัมพันธ์ แล้วมาบอกว่าบ่มีอิหยัง แต่ความจริงมันเป็นสิ่งบ่ตายเพราะสุดท้ายมันก็คือความจริง ทุกสิ่งที่พากันทำลงไปมันให้อภัยบ่ได้อีหลี ฟ้าเพิ่นมีตาก็เลยมาเฮ็ดให้เห็น ความจริงที่เป็นเลยฮู้ในมือนี้ แอบแซบลอยกินกันมาหลายปีสั่งหน้าด้านหน้าทน แต่ความจริงมันเป็นสิ่งบ่ตายเพราะสุดท้ายมันก็คือความจริง ทุกสิ่งที่พากันทำลงไปมันให้อภัยบ่ได้อีหลี ฟ้าเพิ่นมีตาก็เลยมาเฮ็ดให้เห็น ความจริงที่เป็นเลยฮู้ใน มือนี้แอบแสบลอยกินกันมาหลายปีตั้งหน้าด้านหน้าทน แอบแสบลอยกินกันมาหลายปี ตั้งหน้าด้านหน้าทน
น่าจะกังวลกับเนื้อเพลงด้วยเลยมือเลยไม่ขยับ
ไง
เห็นไหม กี่มุมไหม
เปลี่ยนมุม
เอามือด้วยนะเอ๋
แสงพีคไปไหม
เวลาร้องใส่ inner ได้
ยานแสง ได้ไหมแสงอยู่นะเพราะว่ามันมันคนละมุมไม่ใช่ที่
แสบตาไหม
ตอนนี้ไม่เห็นฟ้าแล้วเนาะ
โอเค โอเคอ๋อทีนี้ก็ ทีนี้มันไปติด เอาเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเอามุมนั่งซึมให้มันได้ ให้ยืนทีนี้ลองยืนครับ ยืน ยานโอเคเวลาเล่นก็มือไปด้วยได้ลูกมือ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 ไปว่าเวลานี้ก็มาที่อกมาที่อะไรเนี้ยโอเค เอาอีกสองสองแท็กพอนะสองแท็กพอใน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 ฮอกับข้างนอกอีกหน่อยนึงครับข้างนอกขอเป็นข้างนอกขอเป็นบันไดตรงนั้นนั่งบันไดซึมครับอาจารย์ครับ ไฟเอาเท่าที่ไปได้มาออมตรงนี้นะครับผม มาขอบันไดครับขอตรงบันไดครับไฟไฟพอจะมาได้ไหมตรงนี้ มีปลั๊กหน่อยไหมหรือไม่มีก็เรามีไฟสำรองอยู่ น้องเอแสดงละครจะดีมากเดี๋ยวจะมีครับผม ต้องด้วยความเคารพครับ แสงมันจะไม่ทันอยู่แล้วหรอกเพราะว่าเส้นเรื่องเราก็ยาวนะฮะเส้นเรื่องทั้งวันในวันนี้ นะครับแต่ว่าก็ ต้องมาครับก็เก็บซีนให้ได้เยอะที่สุดครับเก็บซีนให้ได้เยอะที่สุด อืม เก็บซีนให้ได้ด้านได้ไออย่าง เอาตรงนี้ได้ครับผม เอาตรงนั่งบันไดนะเอนั่งบันไดเรื่องกับพื้นนั่งตรงนี้ก็ได้นั่งเอาบันไดที่สองสั้นที่สามก็ได้
ได้อยังมั้งเสียงตัวนี้เนาะ
โอเคได้โอเคได้ครับผม
อืม อืม
อืมประมาณนี้ครับผม แล้วก็
เอาบังกิบ
คอตูมขออีกหนึ่ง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 ชุด
หนึ่งชุด
ที่ไปร้องอยู่ในอยู่ในห้องแอร์
ในในในห้องแอร์
นะเดี๋ยวอีกเก็บอีกอีกเก็บหนึ่งซีนก็พอแล้วเวลาร้องให้ให้กลับมาที่มือบ้างเวลาเจ็บปวดให้มือมาที่อกบ้างนะครับถ้างั้นโอเค
มันเหลือเสื้อขาวแขนยาวนะ
โอเค ได้หมดได้ได้ครับขอแต่ว่าเปลี่ยนตรงนี้ไปให้มัน
ได้ไหม
อืม
ขัดขัดกับนี้นะ โอเคเดี๋ยวลองนี้ก่อนก็ได้ครับ
อืมอืม
เอาเสื้อที่เราใส่ลงเมื่อกี้ไม่ได้เหรอ
เสือสุดนั่นน่ะมากสุดนั่นบ่
เรามากัน
สุดสุดเอาเจาะน่ะบ่
แต่ว่ามันมืดนะ
มันมืดมันจะดำไปด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรมันอยู่ในโน้นมันอยู่แสงได้อยู่
มันมืดเนี่ย อืม อืม
มาโอเคมา ขอปลั๊กได้หนึ่งปลั๊กครับ
เพิ่นเพิ่นมีปัญหาคือ
เดี๋ยวสักครู่ครับผม อ่า มันก็ได้ feel นะกลางคืนเนี่ยเพลงเศร้าเพลงซึมมันก็ต้องอยู่กับกบกับเขียดบ้าง
อืม อืมอืม เหลือแต่ฝนตกตัว
อ่าแต่ถ้ามันจ้ามากกดเสียงลงไปนะเพราะว่า ให้เราจะขายตรงบันไดเนี่ยเท่ดี อืม ป่าเบิร์ดสวัสดีครับผม
อ๋อเบิร์ดพนาเหรอ
เบิร์ดพนา วิกฤตเป็นโอกาสได้หมดอ่ะถ้ามันมืดมาผม พาถ่าย ได้หมดทุกที่อันนี้ยังได้เลยเนี่ยนั่งมือไปเนี่ย
เออ
ถ้ามากลางวันได้เก๋วกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าเพลงต้องปล่อยแล้วครับ
เออเออ อืม อืมไม่ทัน
เพลงต้องปล่อยครับ
อืม โอ้
พี่โอ๊คบุษรัตน์สวัสดีครับท่านผู้กำกับครับโอ้โห ผู้กำกับจากช่องวันเลยนะครับผมสวัสดีพี่ผู้กำกับจากช่องวันด้วยครับผมนี่นั่นเห็นบอเนี่ยจะได้น้องเล่นเก่งมากครับร้องไห้ได้ด้วยร้องไห้นี่ inner มาจากข้างในเลยนะครับเอมิราพี่โอ๊ตฝากด้วยนะครับนักแสดงผู้กำกับจากช่องวันที่ลำไยเล่นด้วยนะครับผมอืม
ระวังตกเลยเดี๋ยวผมจะนั่ง
แน่นอนบอบัน นะครับผม
อืม
สักครู่ครับ เดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวนะครับคนที่จ้างงานนะครับอย่าพึ่งนะครับตอนนี้ เอ่อเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับผมว่าวันนี้สายมันหลายสายมากนะครับผมคิวแน่นจนไปถึงสิ้นปีหกห้าเลยนะครับผมตอนนี้นะฮะขอร้องนะครับผมตอนนี้อย่าพึ่งนะครับผม
เนี่ยเนี่ยมาตบตรงเนี้ย
ว้ายคิวหลายอย่างไรคือว่าจำนวนเงินในระบบของท่านยังเพียงพอป่ะสันเติมไปนะจักยี่สิบบาท กู คุยซะอย่างดีดิ
ฮาเลยเดียว
อ่าเอ้ยดี
โอ้โหอันนี้ช็อตเด็ดเลยเนี่ย
ช็อตเด็ดสิครับช็อตเด็ดนี่
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดเลยนะ
นี่วิกฤตส่วนมากมันจะเป็นโอกาสโอเคให้มันอึมครึมอึมครึมให้มันกับว่า ให้เขาปิดเหรอครับ อ๋อ
อ๋อ
แล้วจะปิดยังไงล่ะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเป็นพ่วงนี่ครับถ้าผิดก็ผิดหมดเลย ถ้ามีทางเดียวคือหมุนหลอดเขาออกไป หนึ่งหลอดแต่ระวังไฟช็อตนะครับท่านตำรวจถึงตำรวจมันก็ไม่มันก็ไม่ได้เกรงใจว่าท่านเป็นตำรวจนะหมุนไปว่ามันสวด
เอาเอาบันเอาบันเอาเก้าอี้มาก่อนนะ
มอบเนี่ย ให้ให้แกเหยียบหน่อย ดูแกนะครับถ้ามันดูก็เหยียบถีบกันไปเลยนะครับผม
โอ้ยพอไปอ่ะผมพอใจแล้ว
ไม่ดูดครับเพราะว่าใส่รองเท้าอยู่
ถ่ายที่ไหนไม่สามารถบอกได้ครับไม่ปักหมุดนะครับกลัวอสมมานะครับผม <laughs> เราก็จะ มันร้อนบ่ เอาไงดีอะ มันไม่ได้กระพริบแล้วนะ
ไม่อันนี้มันหกสิบ
มา
อ่าเฟรมมันหกสิบมันเลยกระพริบ แต่ไม่เป็นไรกระพริบก็ได้
หรือจะเอาทั้งบนไปเลย มันก็จะมุ่มอะไรได้ล่ะ
นี่แหละครับดีแล้วกระพริบกับบ่เป็นยังครับ
โอเคไหม
เพราะว่าอันหนาหนาน้องอีกบ่กระพริบหรอกอันนี้มันกระพริบกระพริบกระพริบ
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยว มันหลอดอะไรเนี่ย
สวิตช์มันไม่มีนะฮะมันบ่มีสวิตช์
อ๋อข้อต่อตรงนั้น
แล้วแล้วมันอยู่ในข้างในด้วย
โอเค
มันนี่บ่ค่ะ
ถ้ามันดับมันก็ดับทั้งหมดเนี่ยฮะ โอเคครับอีกซีหนึ่งนะครับผมสามร้อยยี่สิบของท่านนะครับผมตอนนี้ไม่ไม่ต้องถือฮะโอเค ขอบคุณมากครับผมเกือบเขาถอดหลอดเจ้าตอนนั้นโอ้ยกระสิงายโพดเอ๊ะที่นี้ไม่จับดอกไม้เอามืออย่างเดียวโอเคมือมือล้วนๆอืม มือล้วนๆนะครับผม มันธรรมดาดีแล้วมันได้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 บันไดมันเศร้ามันคิดถึงผัว มันก็อยู่ไหนก็ได้หรอกคิดถึงผัว อืม
อ่าถ้าพร้อมแล้วพุ่มกับสั่งเลยนะ
ภูมิกับพร้อมยังครับ
กล้องพร้อมไหม
เพลงพร้อมไหมแนน
อ๋อเดี๋ยว ไปถ่าน
เอาก่อนช็อตแรกก่อนไหม เอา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 มวนห้องอาจารย์ก่อนครับ
เอา เออเอาของอาจารย์ก่อน
เออมาอาจารย์จ่อแคบมา
เอาอันนี้ก่อนนะ
จ่อแคบมาครับ
เดี๋ยวของออมเดี๋ยวค่อยนี่ที
โอเคเขาเอามาเอาภาพตั้งนิ่ง ใบปอสวัสดีครับใบปอรัตยาวันที่สิบแปดนะครับไปถ่ายให้ใบปอ
สวัสดีจ้าใบปอไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวเราไปด้วยนะ ป๋าเทพไปไหม
ใบปอสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
คุณพ่อ
หลายปีที่ทนรอคอยมันมาถึงแล้ว
ดีมาก
หลายปีที่แอบมีความสุขบนความทุกข์คน
มือเริ่มเคลื่อนมือ มือโอเค
อื่น
ค่อยๆขึ้นไปที่หน้าอกนะ
หลายปีที่ต้องยอมทนกับคำคนก็ต้องทนต้องฝืนคนบ่เคยกำกืนมาสิฮู้ว่ามันเจ็บส่ำใด
เออ
ห้องให้นอนกินน้ำตาพอหูว่าเขามีหยังกันมีความสัมพันธ์
อาจารย์ระวัง
แล้วมาบอกว่าบ่มีอิหยัง แต่ความจริงมันเป็นสิ่งบ่ตายเพราะสุดท้ายมันก็คือความจริง ทุกสิ่งที่พากันทำลงไปมันให้อภัยบ่ได้อีหลี ฟ้าเพิ่นมีตาก็เลยมาเฮ็ดให้เห็น ความจริงที่เป็นเลยฮู้ในมือนี้ แอบแซบลอยกินกันมาหลายปีสังหน้าด้านหน้าทน
เก่งมากเก่งมากแก้ว อ่าค่อยๆซึมไป
ห้องให้นอนกินน้ำตา พอหูว่าเขามีหยังกันมีความสัมพันธ์ แล้วมาบอกว่าบ่มีหยัง แต่ความจริงมันเป็นสิ่งบ่ตายเพราะสุดท้ายมันก็คือความจริงทุกสิ่งที่พากันทำลงไปมันให้อภัยบ่ได้อีหลี ฟ้าเพิ่นมีตากันเลยมาเฮ็ดให้เห็น
เบื้องหลัง ไทย
ความจริงที่เป็นเลยหูในมือนี้ แอบแสบลอยกินกันมาหลายปีตั้งหน้าด้านหน้าทน แต่ความจริงมันเป็นสิ่งบ่ตายเพราะสุดท้ายมันก็คือความจริง ทุกสิ่งที่พากันทำลงไปมันให้อภัยบ่ได้อีหลี ฝ่าพันมีตากันเลยมาเห็นให้เห็น ความจริงที่เป็นเลยหูในมือนี้ แอบแสบลอยกินกันมาหลายปีตั้งหน้าด้านหน้าทน แอบแสบลอยกินกันมาหลายปี ตั้งหน้าด้านหน้าทน
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้แล้วค่อยๆก้มหน้าค่อยๆก้มค่อยๆก้มค่อยๆก้มโอเคสายตาพุ่งไปทางกอข้าวกอใดกอหนึ่ง โอเคคัด
กล้องออม
ทีนี้กล้องออมครับนิ่งอ่าโฟกัสนิ่งออมระยะไหนของออมเอาใกล้เลยไหมลูกโอเค กินน้ำหน่อยครับผม ขอน้ำให้นักร้องด้วยครับผมระวังอันนั้นมันหลุดหน่อยนึงนะออม
เอาเอาแก้วเอาเป็นแก้วมาเลยครับเอาเป็นแก้วเดียว
เอาเป็นแก้วมาเลยครับเอามาเลยอันเดียว มามาทางนี้ครับ ครับเอ๋ครับ ผมขอสักแก้วหน่อยผมก็จะยางตายออกเหมือนกันตั้งแต่แปดโมงยังไม่ได้กินอะไรเลยในท้องขอบคุณมากครับผม โอเคพี่สิครับ อืม
โอ้โหนี่
ลงเพื่อนได้เลยมองขึ้น โอเค ห้าร้อยท่านสวัสดีและสวัสดี มา ตัดต่อหนึ่งวันครับยุงกัดขาแล้วครับเริ่มมียุงมากัดนะครับเริ่มเสียงเขียดเสียงกบเขียดจะนาเขียดอีโมมาแล้วนะจ๊ะ มา พร้อมได้ยังครับ อืม ค่อยๆเสิร์ชมาเด้อหน้า โอเคเริ่มอินมา เอาอะไร
กางเกงมันมันมันย่อ
โอเคมันหย่อโอเค
หลายปีที่ทนรอคอย
เอาไหม คัดคัดเอาไหม
มันมาถึง
โอเคเอาไหม โอเค
ต่อเลยครับ
โอเคมือประมาณนั้นแล้วก็ยกขึ้นมาที่หน้าอกด้วยได้บางครั้ง
หลายปีที่ทนรอคอยมันมาถึงแล้ว
มือขึ้นไป
หลายปีที่แอบมีความสุขบนความทุกข์คน
โอเค
อื่น หลายปีที่ต้องยอมทน กับคำคนก็ต้องทนต้องฝืนคนบ่เคยกำกืนมาสิฮู้ว่ามันเจ็บส่ำใด ห้องให้นอนกินน้ำตาพอหูว่าเขามีหยังกันมีความสัมพันธ์ แล้วมาบอกว่าบ่มีอิหยัง แต่ความจริงมันเป็นสิ่งบ่ตายเพราะสุดท้ายมันก็คือความจริง ทุกสิ่งที่พากันทำลงไปมันให้อภัยบ่ได้อีหลี ฟ้าเพิ่นมีตาก็เลยมาเฮ็ดให้เห็น ความจริงที่เป็นในหูในมือนี้ แอบแซบลอยกินกันมาหลายปีสั่งหน้าด้านหน้าทน ห้องให้นอนกินน้ำตา พอหูว่าเขามีหยังกันมีความสัมพันธ์ แล้วมาบอกว่าบ่มีอิหยัง แต่ความจริงมันเป็นสิ่งบ่ตายเพราะสุดท้ายมันก็คือความจริงทุกสิ่งที่พากันทำลงไปมันให้อภัยบ่ได้อีหลี ฟ้าเพิ่นมีตาก็เลยมาเฮ็ดให้เห็น ความจริงที่เป็นเลยหูในมือนี แอบแสบลอยกินกันมาหลายปีตั้งหน้าด้านหน้าทน แต่ความจริงมันเป็นสิ่งบ่ตายเพราะสุดท้ายมันก็คือความจริง ทุกสิ่งที่พากันทำลงไปมันให้อภัยบ่ได้อีหลี ฝ่าพันมีตากันเลยมาเห็นให้เห็น ความจริงที่เป็นเลยหูในมือนี้ แอบแสบลอยกินกันมาหลายปีตั้งหน้าด้านหน้าทน แอบแสบลอยกินกันมาหลายปี ตั้งหน้าด้านหน้าทน
โอเค ค้างไว้ค้างไว้แล้วก็ก้มก้มลงโอเค คัด โอเคครับขอบคุณครับผมพักผ่อนครับผมตามอัธยาศัยขอบคุณสำหรับน้องเอ๋นะครับ เอฟ ซี เข้ามา แปดพัน ท่านทันที โอ้ยระวังตกอันนี้นะจ๊ะขอบอก ไปเอ๋เก่งมากครับผมได้ relax ครับได้ relax เอาแก้วมานะจ๊ะทุกคน อีกซีนเดียวจบนะครับที่ที่ข้างในเปลี่ยนหนึ่งชุด ข้างในห้องแอร์นะจ๊ะ ไปเดี๋ยวพักแล้วกินข้าวเลย
เรื่องอะไรบ่
เป็นไงครับท่านครับ
เออสบายสบาย
หวายสุดยอดอะเนาะ สวัสดีและสวัสดีด้วยครับทุกท่านเลยครับเด้อ สวัสดีและสวัสดีนะครับ ก็ได้อีก feel หนึ่งนะครับผมที่นี่ อาจารย์เดชกฤษฎากรอ่อนตาเสียงครับอาจารย์ครับผม ดอนม่วงครับอาจารย์ จระเข้ครับผม อาจารย์คือสิมารู้หรือมั้งอาจารย์เป็นเจ้าทิน บอแมนเจ้าทินน่ะเช็คอินได้บอ เจมาเหมือนกันแบบนี้โอเคครับผม สวัสดีและสวัสดีนะครับทุกท่านนะฮะ สวัสดีและสวัสดี สวัสดีพี่เบิร์ดพนาด้วยครับผมอาจารย์แดดอาจารย์แดดกฤษฎากรอ่อนตาแสงเข้ามาด้วย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีในห้าง
อ่า
ยอดนิยมครับสวัสดี
ข้าวสาร
ครับ
ข้าวสารแลนด์ครับผมสวัสดีดีเจหมาด้วยครับ
สวัสดีครับนายห้างเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเยียนเด้อครับผมวันนี้มาฉุกเฉินมาฉุกเฉินครับผม
อาจารย์แดดครับผม ครับผมไม่มีปัญหาครับผม
ครับผม
อย่าเพิ่งกินเยอะนะครับลาบไก่แล้วก็ลาบเป็ดเยอะนะครับผมซับซ้อมนะครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับผมผลงานคุณ
ฟัง ติดตามอะไรครับติดตามทวงหนี้หรือไงครับผมอันนี้เหรียญพระเอกเอาคืนหรือยังครับเหรียญเหรียญ
คือคือแล้วครับ พอดีครู
เหรียญห้าบาทสร้อยอีกสี่ยี่สิบบาท
ครูไพฑูรย์ก็ คืนแล้วครับ
เอา ชื่อชื่อค่อยๆค่อยๆพูดนะมันจะมันจะไหลหาดกันนะ
ครับ ครูไพฑูรย์ครับ
ครับเน้นนิดนึงอ่าว่าพยายามนิดนึงเดี๋ยวหลุด
ครับ
<laughs> ครูไพฑูรย์
ผมจะเอายานอนหลับใส่ลาบไก่มื้อนี่แหละ ผมจะเอายานอนหลับใส่ลาบไก่มื้อนี่แหละ
ผมว่ายังไม่ให้อาจารย์เบิร์ตกลับนะเพราะว่ากลางคืนมันขับรถมันอันตราย
ครับครับครับขอบ
ครับเราต้องไปสมานฉันท์
ขอบพระคุณทุกการดูแลในห้างด้วยครับขอบคุณโอกาสที่ให้น้องเอ๋มิลาด้วยครับ
ครับผมครับผม ครับผมมันต้องวางแผนว่ามันต้องปล่อยอย่างหนัก
ขอบคุณ ครับขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยครับฝากไว้ด้วยครับเบอร์สิบแปดครับสิงหาคมนี้เบอร์สิบแปดครับ เวลา สิบสามนาฬิกาครับขอบคุณครับ
เบอร์สิบแปดห้าร้อยท่านอาจารย์เด็ด มาโอเคครับผม ตามนี้กันนะ สวัสดีนะสวัสดีนะครับผม